โอเค ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่นี่ไง I am OakZa นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาท่านผู้ชมสอนพาท่านผู้ชมสอนหาดาบไฟ V2 ที่แม่งโคตรแพงของโคตรแพงเลยครับ ไปอย่างแรกนะท่านผู้ชมเห็นเกาะลาวาตรงนั้นหรือเปล่า ให้เราไปที่เกาะลาวาเลยนะครับวาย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 เอ้ยจะตกแล้วจะตกแล้วเกม แหลกมากแหลกแหลกแหลก เนี่ยพอเรามาตรงนี้นะผมนะ ให้เราเนี่ย ใช่ผมขอลืมบอกให้เราเนี่ยมาตรง หนึ่งให้เรามาตรงนี้เข้าสู่ลาวานะครับ เข้ามาให้ผมอย่างบอกก่อนอย่างแรกนะครับ คือคุณต้องมีพวก passive skill แบบโหดๆก่อนนะครับ คือการกระโดด parkour นั่นแหละครับผมนะอ่ะ อย่างแรกท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับ มาตรงนี้ครับจึ๊บหนึ่งสองสามสี่เนี่ยมาตรงนี้ก่อนตรงนี้ใช่ปะแล้วก็ เนี่ยกระโดดตรงนี้ปุ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่ะพอขึ้นมาครับผม ตรงนี้ครับจึ๊บจะเจอทางต้นไม้นี้เลย แล้วก็ให้เราเนี่ยมาตรงนี้ครับซื้อกับมันเลย350 ล้าน โคตรแพงนะครับ ซึ่งถ้าเราจะซื้อเป็นโยลูเอ้ยใช่ซื้อเป็น Robux ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ไปรีวิวกันดีกว่า ผมไม่ต้องซื้อครับ เพราะว่าผมซื้อมาแล้ว เจ๊ แหวะ ชึบมารีวิวกันพึบ ชึบปึ๊บ ปั๊บ รูปร่างกล่องครับผมกดชึบ พับทึง มาแล้วดาบไฟ V2 โคตรโกงโคตรใหญ่ ตีปัก เอาตีปัก เอา ปัก จุบจุบจุบปัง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  รีตัวก่อน คือถ้าตีไม่เข้าตีมันมอนไม่เข้าเนี่ย แนะนำให้รีตัวนะครับ มันจะ bug อยู่นะ บางครั้งบางครั้งเนาะบางครั้ง เนี่ยมาตีตีตี เดี๋ยวนี้มันจะตีเข้าไหมไอ้เฮีย ป๋องหุย84,000หุยคุณพี่กดกอง84,000เลยเหรอ อุ้ยไหนดูจี้ไหนดูจี้เจ้าบอสตัวนี้ก็ไม่ใช่ขนามือนะเจ้าสตรอเบอรี่เปรียบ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 ปับ กักกัก นะอ่ะป่ะอ่ะ skill Z ก่อนเลย ปั๊บ หุย 300,000กว่า เป็นคลื่นดาบยักษ์ใช่ไหมไหนเอามาอีกรอบหนึ่งดี cooldown เกินนานเกินโอ้ไม่ยักษ์ไม่ยักษ์โอ้ยถือว่าโกงโกงโกงเกินพี่ อุ้ยวิแรงนะทำไปเล่นโคตรแรงเลยนะ เออ skill X skill X skill X โห หุยเชี่ย เฮ้ยเวอร์ ผมขอแปะการันตีก่อนนะ damage 1 ล้าน up ผมขอแปะการันตีคือ damage 1 ล้าน up นะครับ เนี่ย เนี่ยเชี่ยคือมันโกงเกินพี่นายไว้ทำอะไรลงไป พี่นายไว้ พี่นายไว้ทำอะไรลงไป พี่ทำดาบที่โหดกว่าดาบโยรูยูทูบเบอร์ได้ยังไงมันเกินไป โยรูยูทูบเบอร์มันต้องโกงกว่าไม่ใช่หรอ พี่เกินไป โอ้ my god เสียใจว่ะก็คลิปนี้มาเท่านี้นะผมสำหรับคลิปหน้าเนี่ย ต้องรออัปเดตนะครับผมก็คลิปนี้เท่านี้ครับขอบคุณครับที่รับชมบ๊ายบายครับมารีวิวเอ้ย ลืมแหม่ตีบอสทุกตัว แม่ ลืมแล้วเกือบลืมแล้วเกือบลืมแล้วเมื่อกี้กาปิดคลิปแล้วไงเกือบลืมแล้วเกือบลืมแล้ว เกือบลืมแล้วผมเกือบลืมไปแล้วไง โอ้ยโอ้ย ผมคือเมื่อกี้เนี่ยคือถ้าผมไม่นึกออกเนี่ยคือผมลืมไปแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้ คุณพระคุณเจ้า โอ้ คุณพระคุณเจ้าโอ้ โอ้ โอ้โห เฮ้ยอย่างนี้มันต้องลองกับใครครับ ทุกคนลองคิดนะครับเราควรลองกับใครครับใช่ครับโซโลครับผมโซโลครับ <laughs> ทางเจ้าไอบอสเยติตรงนู้นเนี่ยคือผมไม่สนใจครับปล่อยแม่งเลย คือเจ้านั้นมันเลือดโกงเกินไปครับ เฮ้ยเฮีย เฮ้ย what the fuck เฮียอะไรเนี่ย เฮ้ย พี่นายไว้ เชี่ย พี่ damage 7 ล้านเลยเหรอ7 ล้านกว่าเลยเหรอ นี่ไอตัวประกอบละ เชี่ย damage 7 ล้านเฮียเป็นไปได้ไงวะเนี่ย โอ้โห damage อย่างแรงอ่ะ7 ล้านไอ้เหี้ย7 ล้าน8 ล้านกว่าโอ้โห เจ้าวะหรือว่า6 ล้านแล้วเมื่อกี้ มันแรงเกิน เฮ้ย เฮ้ยแรงเกิน เกิน10 ล้านเลยวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไปบอสเยติบอสเยติเลย เฮ้ยเชี่ยโกงโปครับโปมันโป แอดมินเดี๋ยว พี่ เชี่ยทุกคนเนี่ยถ้าคุณมีเงิน350 ล้านเนี่ยเชี่ยแม่งแบบ เชี่ยโอ้โห มันก็เยอะเกินอ่ะ เฮ้ย ถึงแม้มันจะตีแบบไม่ค่อยโดนนะเว้ยพี่ไม่ใช่ไม่ค่อยโดนนะทุกคนแต่ว่าแบบ คือ skill มันอะโคตรเวอร์ท่านผู้ชมเชี่ยมันคือมันทำ damage เรื่อยๆเว้ย เย็ด เชี่ยโกงเกินโกงแบบโกงจนเวอร์อะ เนี่ยเดี๋ยวผมเช็ค skill ใหม่ โอ้โห โอ้โหชมเนี่ยดูดิอย่างโกงมันโกงเกินเนี่ยคือมันแบบ มันโกงกว่าโยรู้ยูทูบเบอร์อีกท่านผู้ชม เชี่ย เป็นไปได้ไงอ่ะโอ้โห เวอร์เวอร์มากเวอร์มาก ก็คลิปนี้มีมาเท่านี้ผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยอย่าลืมติดตามชมอัปเดตหน้ายังไงผมต้องอัดอีกรอบนึงคืออัปเดตหน้านะก็คลิปนี้เท่านี้ก็ขอบคุณครับที่รับชมบ๊ายบายครับ เชียร์ไว้แรงจ้า